ธกส ยกระดับชีวิตเกษตรกรไทยสู่สังคมที่ภาคภูมิ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่โรงเรียนบ้านสำโรงคุรุประชาสามัคคีค่ะอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับกิจกรรมของน้องๆค่ะ กิจกรรมในวันนี้นะคะน้องๆได้ร่วมมือร่วมใจกันค่ะ ลงแขกเกี่ยวข้าวนะคะ นอกจากนั้นค่ะก็จะมีการร่วมกันปลูกผักสวนครัวนะคะ เลี้ยงปลาเลี้ยงกบค่ะ เพื่อน้องๆจะนำวัตถุดิบเหล่านี้ค่ะ ไปเป็นอาหารกลางวันสำหรับน้องๆเองค่ะ จะเป็นยังไงนั้น มาดูกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะข้างหลังนะคะ เป็นบรรยากาศของน้องๆค่ะ ที่กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ได้ทำการปลูกไว้นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมไปเกี่ยวข้าวช่วยน้องๆกันค่ะ
ผมนายแดนไทยสายโสภาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสำโรงคุรุประชาสามัคคี โรงเรียนบ้านสำโรงคุรุประชาสามัคคี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่ มีเนื้อที่ทั้งหมด ยี่สิบสอง ไร่ มีนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จำนวน ห้าร้อยสิบสอง คนนะครับ แล้วก็ โรงเรียนได้รับความร่วมมือจาก ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะบ้านวัดโรงเรียนแล้วก็หน่วยงานชุมชนใกล้เคียงอย่างดียิ่งนะครับ กิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียนก็มีหลายกิจกรรมนะครับ แล้วก็โรงเรียนเป็นโรงเรียนนำร่องโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่นะครับ กิจกรรมที่สำคัญก็ในเรื่องของ ที่นักเรียนได้ร่วมมือร่วมทำจริงๆก็คือ กิจกรรมทักษะอาชีพนะครับ เกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ในส่วนของเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนี้ก็จะมีการปลูกข้าวนะครับ นาข้าวแล้วก็ สวนเกษตรสวนกล้วยนะครับ แล้วก็ปลูกพืชผัก แล้วก็เลี้ยงหมู เลี้ยงปลาเลี้ยงกบ แล้วก็มีผักไฮโดรโปนิกนะครับ พืชผักในโรงเรียนของเราเป็นผักปลอดสารพิษนะครับ แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับ งบประมาณจากทางธกสสาขาสำโรงนะครับ ก็ มาต่อยอดในโครงการกิจกรรมอาหารกลางวันของโรงเรียนได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ขอขอบคุณทางธกสสำโรงอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
ในส่วนของโรงเรียนสำโรงคุรุประชาสามัคคีนะครับ เป็นโรงเรียนที่ธกสสาขาสำโรง สนับสนุนโครงการปลูกความรู้ด้านการเกษตร เพื่ออาหารกลางวันในโรงเรียนนะครับ เนื่องจากทางโรงเรียนและนักเรียนมีกิจกรรมในการ ทำการเกษตรนะครับ เพื่อนำผลผลิตทางการเกษตรไปเป็นวัตถุดิบในการ ทำอาหารกลางวันเพื่อเลี้ยงนักเรียนในโรงเรียนครับ
และนี่คือความห่วงใยจากฉันเสมอ